ระบบกฎหมายที่ทำให้คนกลายเป็นแพะ เพิ่งรู้ว่าแพะในความหมายในกฎหมายของเมืองไทยคืออะไร อันนี้ในตามความเข้าใจของเราเองนะเราไปค้นหาข้อมูลมา อันนี้จะมาจะมาพยายามเล่าให้ฟังว่าความเข้าใจของตัวเองผิดหรือถูก คือว่าแพะนี่คือคือคนที่ถูกกล่าวหา โดยใครก็แล้วแต่ แล้วก็ถูกกฎหมายลงโทษ โดยที่ตัวเองไม่มีความผิดอะไรเลย อันนี้เข้าใจถูกหรือผิดก็ขอให้ทุกคนเขียนคอมเมนต์มาด้วยนะ เพราะว่าในในตามความเข้าใจของเรามันเป็นแบบนี้ แล้วระบบกฎหมายอะไรที่ทำให้คนกลายเป็นแพะ อันนี้ตามความเข้าใจของเราก็คือ ระบบกล่าวหา ระบบกล่าวหานี่มันเหมือนกับว่ามันมันทำกันง่ายๆ คือเอ่อมันทำให้คนเอ่อได้รับโทษโดยที่ตัวเองไม่ได้ไม่ได้ทำผิด ทำให้ทำให้อนาคตเขาล่ม ทำให้เสียเงิน เสียงาน เสียครอบครัว คือมันหมดทุกอย่าง ถ้าเขาแก้ตัวได้อาจจะเสียแค่นั้น แต่ว่าถ้าเขาหาข้อมูลมามาหักล้างไอ้คำกล่าวหานี่ไม่ได้ เขาอาจจะโดนโทษถึงติดคุก หรือไม่ต้องเสียค่าเสียหายเยอะแยะมากมาย ทำให้อนาคตเขาล้มเหลวเลยนะ เพราะไอ้เรื่องเพราะไอ้ระบบกล่าวหาแบบเนี้ย ก็ที่ที่ที่มามามานั่งฟังมาเอ่อที่ที่พยายามหาข้อมูลเรื่องนี้เพราะอะไร เพราะว่าไปเจอ เอ่อข่าวข่าวหนึ่งเมื่อเมื่อวานนี้ คือสองเอ่อสองเอ่อตายายเขาไปเอ่อหาหาหาของเก่าในในขยะ เอ่อของเทศบาล เสร็จแล้วเขาโดนกล่าวหาว่าเอ่อไปขโมยแหวนเพชรเขาเอ่อแหวนเพชรหรือเครื่องประดับเพชรของเอ่อของบ้านบ้านหนึ่ง นี้สองตายายเขาก็พยายาม พยายามอธิบายว่าเขาไม่ได้ทำเจ้าของเอ่อเครื่องประดับเนี่ยที่ถูกขโมยไปเนี่ย เขาก็ไปแจ้งความ แล้วก็ไปหาข้อมูลมา ว่าเอ่อ ของหายยังไงตรงไหนแล้วก็มีใครอยู่ตรงนั้นบ้าง ใช่ไหมเสร็จแล้วเขาก็ไปเห็นตายายคู่เนี้ย ที่กำลังเก็บของอยู่เนี่ยแล้วเขาก็โดนตายายสองคนนี้ก็โดนกล่าวหาว่าไปขโมยของเขา ทั้งทั้งที่หนึ่งของเนี่ย เขาทิ้งมาแล้ว มันเป็นขยะ สองเขาไม่รู้ตัวเลยว่า ใช่สองตายายนี่หรือเปล่าถึงแม้ว่าจะไม่เห็น จะไม่เห็นโดยตรงว่าเออสองตายายนี่เอาแต่ไปกล่าวหาเขาอย่างนั้นอ่ะ อันนี้เราเพราะว่ามันไม่ได้มีโดยตรงแค่เห็นแค่นั้นเองว่าสองคนนี้ไปคุยหาของตากับยายนี่เขาก็พยายามอธิบายว่าเขาจะหาแค่ขวดแค่กล่องกระดาษแค่นั้นเองของพวกนี้เขาไม่เห็นแล้วเราเข้าใจนะสองตายายเขากลัวแบบตามอธิบายก็อธิบายไม่ ไม่ถูกเราก็นั่งสงสารนะเอ้ยอันนี้เราไม่รู้ว่า เขาเขาเขาหยิบไปหรือไม่หยิบไปแต่อันนั้นไม่สำคัญแต่สำคัญที่สำคัญคือระบบการกล่าวหา คือการกล่าวหาเนี่ยคือคนที่เขาทำของหายเนี่ยเขาไปกล่าวหา กับสองตาคนตายายเนี่ยแล้วสองคนตายายเนี่ยเขาจะทำหรือไม่ทำไม่รู้แต่เขาโดนข้อหาไปแล้ว เขาโดนชี้ไปแล้วว่า ต้องเป็นคนทำแน่ๆแล้วทีนี้ ต่อสองคนนี่ก็บอกว่าฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำและจะไปหาข้อมูลที่ไหนมานอกจากคำว่าไม่ได้ทำ แต่ทางที่เขากล่าวหาคนที่กล่าวหาเขามีเขาบอกว่าเนี่ยเห็นเนี่ยเห็นสองมีแค่สองคนแค่นี้เองว่าที่ เอ่อที่ไปไปขนไปไปคุยขยะไอ้คนที่ถูกกล่าวหา ว่าทำผิดอย่างงู้นขโมยของอย่างนี้ จะต้องพยายามหาข้อมูลให้ตัวเองพยายามหาอะไรต่ออะไรเหตุผลมาหักล้างไอ้คำกล่าวหานี่ แต่ไอ้คนที่กล่าวหาเขาไม่ต้องทำอะไรอ่ะ แล้วมันไม่สมดุลกันเลยกับการที่มากล่าวหาแล้วคนที่ถูกกล่าวหาจะต้องไปหาข้อมูลต้องหาอะไรมามาหักล้างทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้ทำผิดมันทำให้เสียอนาคตเสียเวลาเสียเงิน บางครั้งอ่ะ คนที่เขามากล่าวหาเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้เขาก็เกิดไปเจอแพะเข้า เขาก็ต้องมาลงคนนี้ก่อนใช่ไหมคนที่เป็นแพะ คนที่เป็นแพะก็ต้องพยายามหาข้อมูลต้องพยายามหาอะไรมาหักล้างกับไอ้ไอ้คำกล่าวหาเนี่ยไปได้ยินมาหลายครั้งแล้วว่าคนที่เป็นแพะ พอเป็นแพะ พอพอเขาเออเขารู้แล้วว่าใครเป็นตัวเอ่อทำคนที่เป็นแพะนี่ก็ต้องไปล้างประวัติเขาทางเอ่อราชการให้ว่ามันหมดไปเพราะไม่งั้นเขาหางานทำไม่ได้ ใช่ไหมครอบครัวก็เดือดร้อน ได้ยินมาหลายครั้งเลยเลยบอกโอ้โหอะไรเนี่ยระบบมันไม่ระบบแบบนี้มันระบบยุติธรรมเหรอทุกคนคิดเปล่าว่าระบบนี้มันยุติธรรม มันกล่าวหากันได้ง่ายๆคือสมมุติว่าถ้าเรา เกิด ไม่ชอบหน้าใครเงี้ยไม่ชอบหน้าชาวบ้านไม่ไม่ชอบหน้าเพื่อนบ้านเงี้ยแล้วเราไปบอกเนี่ยคนเนี้ยมันขโมยของฉันมันขโมยล้อรถบ้านฉัน เนี่ยจะไม่มีใครอ่ะไม่มีใครเรามีบ้านนี้บ้านเดียวนั่นแหละบ้านอื่นเขาไม่อยู่กันหมดมีบ้านนี้ที่อยู่บ้านอยู่บ้านคนเดียวต้องเป็นคนนี้แน่ๆเลยใช่ไหมไปเราไปเล่าให้ตำรวจฟังอย่างนี้แล้วตำรวจเขาก็ เราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดแบบไหนเขาทำงานแบบไหนไปเอ่อไปจับคนนี้มาหรือหรือไม่ก็ไปเรียกคนนี้มาว่าเออมีคนเขากล่าวหาเธอนะว่าเธอไปขโมยล้อรถเข้ามา เธอพิสูจน์ได้หรือเปล่าว่าเธอไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นว่าเธอไม่ได้ทำ เอา นี่มันผิดตรงนี้แหละถือว่าไอ้คนที่กล่าวหานี่แหละ สมควรจะหาข้อมูลมา ว่าคนคนนี้เพื่อนบ้านฉันเนี่ยขโมยของของฉันจริง ไม่ใช่ไม่ใช่กลับกัน ไอ้คนโดนกล่าวหานี่ต้องไปหาข้อมูลมาหักล้างว่าฉันไม่ได้อยู่บ้านนะวันนั้นฉันแล้วตำรวจ ทำอะไร ตำรวจทำอะไร เขา เอ่อทำงานแบบไหน อันนี้ไม่เข้าใจนะคือ แทนที่จะ พยายามหาข้อมูลทั้งสองฝ่าย คือตำรวจนี่เป็นเป็นคนกลางใช่ไหมเขาก็ต้องไปหาข้อมูลมาทั้งสองฝ่ายไม่ใช่ว่าให้ให้คนที่ถูกร้องหาข้อมูลถ้าเขาเกิดหาข้อมูลมาไม่ได้เนี่ย เขาจะเป็นแบบไหน เขาก็ต้องโดนลงโทษใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่มีอะไรมาพิสูจน์ว่าเขาบริสุทธิ์ที่กล่าวหาแทนที่จะเอา เอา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 อะไรมาพิสูจน์ว่าเนี่ยเป็นคนคนนี้จริง ๆ แล้ว ผลสุดท้ายบางครั้งอะที่เคยได้ยินที่เคยเห็นในข่าว คนที่ คนที่มันทำอ่ะ จริง ๆอ่ะมันมาบอกตำรวจว่า เฮ้ยนี่ ฉันเป็นคนทำนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่คนไม่ใช่แพะทำนะคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ย จะโดนแบบทั้งสังคมเอ่อทั้งกะชีวิตการงานของตัวเองแบบชีวิตดับเลยนะ ชีวิตดับไอ้คนที่กล่าวมากล่าวหาเขาเนี่ย มาช่วยอะไรเขาได้ แค่คำขอโทษแค่นั้นเหรอว่าเออฉันผิดไปแล้ว ฉันผิดไปแล้ว ฉันเห็นคนผิดอะไรเงี้ยมันไปช่วยชีวิตเขาไม่ได้เลย เรียกชีวิตเขากลับมาไม่ได้ สมมุติว่าถ้าคนถ้าคนที่ถูกกล่าวหา ไปไปเอ่อไปฟ้องคนที่ที่กล่าวหาเขา มันก็ต้องเสียเงินเสียทองเสียเวลาอีก มันชีวิตมีแต่พังแต่พัง สงสารชีวิตแพะเมืองไทยมากเลยที่สวีเดนนะ มีทั้งข้อดีข้อเสีย ไอ้ไอ้การที่เอ่อระบบเอ่อกล่าวหานี่ไม่มีนะ มันเป็นระบบที่นี่เขาเรียกว่าเอ่อ hellre fria än fälla หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเอ่อ benefit of doubt ภาษาไทยเขาเรียกว่าประโยชน์ข้อสงสัย อันนี้ไปแปลใน Google มานะ แล้วก็ที่ที่เนี่ยมีอยู่คดีหนึ่งที่ที่แบบว่า มันไม่ไม่ยุติธรรมกับคนที่กับคนที่โดนกระทำก็คือว่ามีมีคนสองคน ไปทำร้ายคนคนหนึ่งให้เสียชีวิต เสร็จแล้วถูกจับได้ ถูกจับได้ทั้งสองคน แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าไอ้สองคนนี้เป็นคนทำแต่ว่ามันมันโยนกันไปก็โยนกันมา เขาก็เลยต้องปล่อยไอ้สองคนนี้ไป เพราะเขาจับไม่ได้เขาไม่รู้ว่าใคร ใช่ไหมเขาถึงเรียกว่าเอ่อ hellre fria än fälla คือมันเป็นประโยชน์ของไอ้ไอ้คนไอ้พวกผู้กระทำผู้กระทำนี่แหละ นั่นแหละ แล้วตอนนั้นหลังจากนั้นเขาก็เริ่มเปลี่ยนกฎหมายมา มันก็มันก็ มันก็ยังไม่ไม่เข้มข้นอยู่อย่างดี กฎหมายสวีเดนไม่ต้องห่วง <laughs> กฎหมายสวีเดนไม่ไม่ขลัง คุกที่นี่ก็แสนจะสบาย และทีหลังจะมาเล่าให้ฟังอีกว่า คุกที่นี่เป็นยังไง ได้ไปฟังอย่างนี้มาแล้วก็ เอ่อเห็นใจคนที่เป็นแพะนะ แล้วก็ กฎหมายแบบนี้ ทำให้คนดีๆ กลายเป็นแพะ แล้วก็ไม่ยุติธรรม กับคนที่ถูกกล่าวหา อันนี้เป็นข้อสรุปของใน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 ความเห็นของเราที่ไปไปดูในนี้มานะ จะผิดจะถูกยังไงก็ต้องขอโทษด้วย อันนี้เป็นความเข้าใจของตัวเราเอง งั้นก็คุยแค่นี้แหละทุกคน แล้วก็ ดูแลตัวเองดีๆนะ ตอนนี้ช่วงนี้กำลังร้อนๆที่เมืองไทย แล้วก็เที่ยวสงกรานต์ให้สนุกนะทุกคน ไปแล้ว